สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอคู่แข่งเดินแป๊บหนึ่ง <laughs> อ้าว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คู่แข่ง คู่แข่งเหมือนจะหลุดออกจากเกมก็เลยเพิ่งเดินนะครับ อาจจะช้าหน่อย โทษทีนะครับ คู่แข่งเหมือนจะหลุดออกจากเกม มาแล้วทีนี้มาแล้ว มาตรฐานนะครับ เราน่าจะเป็น เราขอเป็นสามตัวเรียงธรรมดาไปแล้วกัน อ้าว เป็นอีปุ้ม เป็นอีปุ้ม งั้นเราก็ขึ้นทรงนี้ไป โอ้ ต่อตัดข้าง งั้นเราขออนุญาตเป็นดาวเหนือนะครับ เป็นดาวเหนือ พบกับมาตรฐาน โอ้โห เดินเร็วเลยทีนี้ พอกลับมาได้เดินเร็วเลยนะครับ <coughs> ดาวเหนือพบมาตรฐาน ทรงนี้ต้องต่อไปหรือเปล่านะครับ ทรงนี้ต้องต่อขึ้นไป อ่า โอเคนะครับ ถ้ามาสามสิบยี่สิบห้ามาจะโดนร่ม แต่ถ้ามาทรงนี้ก็เดิน สองมาเจ็ดขึ้นไปนะครับ เอาละแยกตัวออกมา เราก็เจ็ดมาสิบดูเหมือนเราจะเป็นรองนิดๆนะครับ เกมรุกของเขาดีมากเลยคนนี้ จากคิดว่าจะออกจากเกมนะ กลับไปกลับกลายเป็นว่าเล่นดีเลยทีนี้ <laughs> เอาละครับ <coughs> เดินแม่นมากนะครับ งั้นผมขอหลุดเข้าฮอตไปแล้วกัน แต่เขาก็คงเข้ากินมาเรื่อยๆ สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สิบสาม นะครับ งั้นผมขอ ขอต่อ ต่อบ้านนอกนะครับ เรียกต่อ ต่อบ้านนอก ตัวนี้เขาจะมาบีบเข้าฮอต เราก็ไปก่อน ไปเข้าฮอต กินด้วยดีไหม กินด้วยหรือว่าสิบ สิบห้า หนีดีกว่าเนาะ ไม่อยากเสี่ยงนะครับ กินด้วยอาจจะไม่ดี โอ้ พอดีเลยนะครับ มองเห็นพอดีเลย ได้ร่มนะครับ คู่แข่งน่าจะเห็นแล้ว ผมจะเข้ายี่สิบเจ็ดไปสามสอง ได้กินสามเลย <laughs> คู่แข่งจะกินหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ เขาคงจะงงว่าเขาโดนอะไรนะครับ ปรับ เรียบร้อยนะครับ สามต่อ สวยงาม <coughs> อันนี้ต้องเอาไปเป็นช็อตเด็ดซะหน่อยเกมแรกนะครับ ต่อไปเกมที่สองครับ อิทธิฤทธิ์ของดาวเหนือ <laughs> ดาวเหนือดาวเหนือนะครับ เอาละครับตัวนี้ขึ้นโจร บีบไปให้เข้าให้รีบเข้ามุมอ่าให้รีบเข้ามุมซะครับบีบไปอย่างนี้ อ่าผมเคยทำคลิปแล้วเนาะ อย่าไปตรงนี้เพราะว่าเราอย่าไปตรงนี้เพราะว่าเราจะโดนสามนะครับ เราต้องขึ้นตรงนี้ก่อนขึ้นตรงนี้ก่อน อืมแล้วเราก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้เราก็เป็น สามสิบยี่สิบห้าก็ได้สามสิบยี่สิบห้าดีกว่า อ่าเขาต่อ เขาต่อทรงนี้ไป คนนี้จริงๆนี่เดินดีมากเลยนะ งั้นก็ต่อ ต่อยี่สิบสามสิบเก้าดีกว่าต่อต่อเล่นแต้มนี้นะครับ โอเคต่อเล่นแต้มนี้ สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับสามเอ็ดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดเข้าไป เวียดสิบเจ็ด เขาเตรียมแย่สองแล้วแล้วเราหนีก่อน หนีก่อน ถ้าเขาขึ้นมาทรงนี้ก็โดนสองเบี่ยงเจอลูกเหวี่ยงนะครับ เจอลูกเหวี่ยงเป็นลูกที่ เราใช้ได้ประจำนะครับเราใช้ได้ประจำ อ่าคู่แข่งยอมไปนะครับสำหรับเกมที่สอง สวัสดีครับมาพบกับเกมที่สามที่สี่เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกระดานอ่าโอเค เปลี่ยนสีกระดานเนาะ เพราะว่าบางท่านไม่ชอบนะครับ <coughs> เปลี่ยนสีกระดานให้มันเป็นสีเดียวกันก่อน ขึ้นมาทรงนี้เหมือนจะเดินยังไงดี เหมือนจะเดินเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อีโต้เนาะเรียกว่าอีโต้ ขึ้นมาทรงนี้เหมือนจะเดินอีโต้หรือเปล่า สิบเอ็ดสิบห้าไป ขึ้นมาทรงนี้เล่นยากๆนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือในความส่วนตัวไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคือคือไม่ถนัด <coughs> หมากฮอสที่ขึ้นจากฝั่งทางขวามาก่อนเนี่ย มันเหมือนเราไม่ไม่คุ้นเคยนะส่วนมากมันจะขึ้นมาจาก ไม่ใช่หมากฮอสที่ขึ้นมาจากฝั่งทางซ้ายมาก่อนเรามักจะไม่คุ้นเคยส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยหมากที่มันมาจากทางขวาเนาะแต่มาจากมาจากทางนี้มากกว่ามาจากทางนี้นะครับ มันทำให้เรายังไงไม่รู้ หนึ่งมาห้าไปครับ เชิญไปครับ หกมาสิบนะครับ <coughs> ต่อขึ้นมา สิบสิบสี่ เก้าสิบสาม ต่อขึ้นไปรับไว้นะครับ <coughs> เราคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เราเดินสามมาเจ็ดดีกว่า เกมนี้ไม่ได้เดินดาวเหนือนะครับ เจ็ดไปสิบ เกมนี้ไม่ได้เดินดาวเหนือ เอาละครับทีนี้ สี่สิบแปด กินไหนดีก่อน กินไปยี่สิบห้าดีกว่าเนาะ จะได้บังคับให้เขาเข้า แล้วเราก็เลื่อนสิบไปสิบสี่ แล้วเราก็เลื่อนสิบไปสิบสี่ ถ้าเขาเข้าฮอตนะ เว้นแต่เขาจะเดินให้กิน โอ้โหเขาตัดสินใจเลยเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเขาแพ้นะครับ ตัดสินใจเดินให้กินสามเลย กินสองอีกทีหนึ่ง ทีนี้กินที่สี่นะครับ พอเดินตัดหน้า เป็นทรงนี้ไม่ตัดหน้านะครับ เป็นขึ้นเป็นทรงสามเหลี่ยม น่าจะเป็นทรงย่อสั้นนะครับ ทรงย่อสั้น บอกเป็นทรงย่อสั้นนะครับ เอาละครับเข้าเกม เข้าเกมที่เป็นรองนะครับ <coughs> ของทางฝั่งย่อสั้น เกมนี้เป็นรองเนาะ กินมันก็ลงมาตรงหมายเลขสิบเก้านะครับ <coughs> เราก็ต่อขึ้นไป เราก็แทรกขึ้นไปเขาจำเป็นต้องอุด เขาจะเป็นต้องอุดนะครับเราก็เดินสาม สอง ยี่สิบเจ็ดหลอกให้เขาเข้ามา หมายเลขสิบหกเสร็จแล้วเขาก็โดนตัวนี้นะครับ เขาก็โดนตัวนี้ไปนะครับ ก็แพ้อยู่ดีนะครับ โดนกินสามเลยทีนี้ <laughs> เขาเดินให้กินสามแล้วนะครับโอเค ตัวนี้ก็จะแพ้ไปนะครับ มาดูเกมที่ห้าที่หกนะครับ เกมที่ห้าที่หก ขึ้นไปนะครับ อ้าวตัดข้างนะครับลองใช้ลูก ลองใช้ตัวกลนะครับ รอให้ขึ้นสิบเอ็ด สิบห้ามาก็ไม่มาเว้ย ขึ้นอย่างนี้ไปนะครับ ไม่โดนนะครับ <laughs> แบบนี้ไม่ไม่โดนร่มแบบนี้ไม่โดนร่ม ก็ ตั้งเป็นทรงนี้ไปนะครับ อืม ยี่สิบสี่ สิบเก้าให้เขาเข้ามาเลยนะครับ ให้เขาเข้ามาตรงนี้เลยอ่าเขาเข้ามาเราขึ้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ไป มันมีตัวหลอกนะครับมันมีแต้มหลอกอยู่ <coughs> ให้เขาเข้ามาเลย แปดสิบสอง อ่าส่วนมากจะเดินแปดสิบสอง เพราะมันจำเป็นต้องเดินนะครับมันเป็นตัวที่น่าเดินที่สุดเพราะว่าอย่างอื่นมันก็เดินไม่ได้ มีแปดสิบสองกับสองมาหกนะครับ แปดสิบสองกับสองมาหก อ่าโอเคนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดหลอกให้เขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ หลอกให้เขาเข้ามาหมายเลขยี่สิบหกให้ได้นะครับ แล้วเราจะเหวี่ยงหักศอกนะครับ เหวี่ยงหักศอกเราค่อยดูนะครับ คือเขาเดินตัวอื่นก็ลำบากอ่ะ หกมาเก้าไม่ได้เพราะโดนสอง สิบแปด สิบห้า อ่าเขาต้องเข้ามานะครับพอเขาเข้ามาเราก็สิบเก้า สิบห้าคนคนนี้อาจจะไม่เคยเจอแต้มหักศอกแบบนี้นะครับ เราก็กินกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ กินกลับไปอีกทีหนึ่ง อาจจะไม่เคยเจอแต้มหักศอกแบบนี้ มาแล้วนะครับ สิบแปด สิบสี่โยนไป ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้เขาก็ไม่มีตัวออกนะครับ พอเขาเดินสิบเอ็ด สิบห้าเราก็ต่อสิบหก สิบเอ็ด เราก็ชนะนะครับ เขาเดินสามมาแปดก็ไม่ได้ เจ็ดมาสิบก็จะโดนกินฟรีนะครับ แพ้หมดนะครับ แพ้ไปแล้วนะครับเกมนี้ เราก็ต่อไปเลยแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันดักหน้าสองทางเลย อันนี้แพ้เราไปนะครับ อีกเกมหนึ่งครับเกมที่หก ขึ้นไปครับ ขึ้นไป เผื่อได้เดินดาวเหนือเนาะเผื่อได้เดินดาวเหนือบ้าง ทำท่าว่าจะไม่ได้เดินนะ <laughs> เอ้าพุ่งหัวมาเลยครับ นานๆทีได้เจอพุ่งหัว งั้นเราเข้ากินอ่าเราเข้ากิน เราเข้ากิน ไป เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นมานี่ เตรียมจะไปกินอีกครั้งหนึ่งเขาแต้มนี้ส่วนมากมักเดินสามสิบยี่ห้าเราก็เดิน แปดไปเพื่อให้เขาเดินยี่ห้ายี่สิบเอ็ดไม่ได้เพราะว่ากลัวเราเขากลัวว่าเราจะเดินสิบแปดไปยี่สิบสองไปเข้าฮอต เขาเลยเลยต้องเดินสามเอ็ดยี่สิบหกนะครับส่วนใหญ่แต้มนี้ หรือไม่งั้นก็เดินยี่สิบสี่สิบเก้าอ่า ถ้าเขาเดินยี่สิบสี่สิบเก้าแล้วก็เดินหกไปสิบ เดินหกไปสิบเข้าไปกินนะครับ เขาก็ต้องไปลองยี่สิบห้ายี่สิบเอ็ด ใช่ไหมล่ะ ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดนะครับ แต้มนี้นะครับ คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ คู่แข่งน่าจะคิดหนักอยู่ว่าพอเอาไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วมันก็ต้องหลุดเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง อ๋อคู่แข่งเปลี่ยนแผนนะครับกลายเป็นว่ากินคนละตัว ทางนี้นะครับ เราก็ได้ เดินหมายเลขยี่สิบเอ็ดต่อเนื่อง เพื่อบังคับกิน ครับกิน เราลงไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับคู่แข่งกำลังคิดหนักอยู่ เดินมานะครับ ถ้าเดินมาทรงนี้เราก็เดิน เราเดินสิบเอ็ด สิบหกไปได้ไหม แล้วก็เดินยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าเข้ากินสองก็ไม่ใช่เข้ากินสองเข้าเข้ากินสามเฉยๆเนี่ย เดินเข้ากินสามแล้วเพื่อเพื่อให้เขาหลบนะครับ เพื่อให้เขาหลบเขาหลบปุ๊บเราก็เดิน ยี่สิบเก้ามาสิบแปดกินสอง กินสองบังคับนะครับยังไงก็ได้กินสอง ถ้าเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามก็ได้กินสาม <laughs> ก็ได้กินสาม มาทางนี้ก็กินมาทางนี้นะครับกินมาทางนี้ก่อน คู่แข่งยอมแพ้นะครับโอเคครับหกเกม ขอบคุณครับ